สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 31 สิงหาคม 2568 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ แจ้งให้ผู้สูงอายุได้รับทราบครับ ผู้สูงอายุท่านใดครับ ถ้าใครมีสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รับสูงสุด 1,800 บาท เดือนกันยายน 2568 นี้ครับ โดยในวันที่ 10 กันยายน 2568 ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพปกติ อายุ 60-69 ปี 600 บาทนะครับ 70-79 ปี 700 บาท 80-89 ปี 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาท อันนี้รับไปก่อนในวันที่ 10 กันยายน ก็มีตุนไว้ในกระเป๋าแล้วนะครับ และในเดือนกันยายน 2568 ครับ ผู้สูงอายุ เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเพิ่มเติมอีกพิเศษ เงินชนิดนี้เขาเรียกว่าเงินช่วยเหลือเพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับ เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐครับ วันที่ 16 กันยายนนี่เขาจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักให้ เป็นเงินเดือนละ100ตั้งแต่กุมภาพันธ์68 ถึงกันยายน 68 โอนย้อนหลังให้ โอนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 16 กันยายน 2568 โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ 16 กันยายนนี่สำหรับผู้เกิดก่อน ใครเกิดก่อนพ.ศ. 2496 ได้คนละ 800 ทุกคน ก็คือใครที่มีอายุ 72 ปี 8 เดือน 15 วันณวันที่ 16 กันยายน 68 นั่นแหละครับ จะได้ 800 บาททุกคน สรุปเกิดก่อนพ.ศ. 2496 หรืออายุ72 ปี 8 เดือน 15 วันณวันที่ 16 กันยายน 68 นี่ใครมีอายุตั้งแต่ 72 ปี 8 เดือน 15 วันขึ้นไป ใช่หมดเลยครับ ได้คนละ 800 โอน 16 กันยายนนะครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก จะได้คนละ 800 บาทนะครับ 800 บาท ก็รวม 2 วันก็จะมีคนได้เงิน 1,500 บาท 2 วันนะครับ 10 กันยายนกับ 16 กันยายนนี่รวมเงิน 2 รายการได้ 1,500 บาท ในกลุ่มอายุ 72 ปี 8 เดือนขึ้นไป นะ ได้แต่ไม่เกินแต่ไม่ถึง 80 ปีนี่ ได้ 1,500 2 รายการรวมกันนะครับ เบี้ยยังชีพปกติกับเงินพิเศษ 800 รวมเป็น 1,500 ส่วนกลุ่มอายุ 80 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 89 ปีนะครับ ได้เบี้ยยังชีพในวันที่ 10 กันยา 800 16 กันยายนได้เงินพิเศษอีก 800 รวมก็ได้ 1,600 ทีนี้ในกลุ่มอายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับ 10 กันยายนได้เบี้ยยังชีพ 1,000 ไปแล้ว 16 กันยายนได้เงินพิเศษอีก 800 ก็รวม 1,800 เห็นไหมครับ กลุ่มที่ได้สูงสุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 90 ปีขึ้นไป ได้เงิน 2 วันรวมกัน ก็เป็น 1,800 นะครับ เบี้ยยังชีพปกติ 10 กันยายน 1,000 16 กันยายนได้เงินพิเศษอีก 800 ก็กลุ่มอายุ 90 ปีขึ้นไปเป็นกลุ่มได้รับเงินสูงสุดในเดือนกันยายน 1,800 เบิกธนาคารมาใช้จ่ายได้นะครับ บางคนก็เป็นบัญชีเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าใครรับเบี้ยยังชีพปกติเป็นบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักอยู่แล้วเงิน2รายการนี้เข้าบัญชีเดียวกันอันหนึ่งเข้าวันที่10กันยายน68เบี้ยยังชีพอีกอันหนึ่งเข้า16กันยายนเป็นเงินพิเศษนะครับอีก800แต่ถ้าใครเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไม่ใช่บัญชีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่ใช่บัญชีพร้อมเพย์ ก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปตามปกติวันที่10กันยายน บัญชีที่เคยรับทุกเดือนนะครับ อีกเงิน800บาทเนี่ยเข้าวันที่16เนี่ยก็จะเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน13หลักก็อาจจะเป็นคนละบัญชีก็ได้นะครับ เอาละครับมาพูดเรื่องเงินพิเศษต่อนะครับยังไม่ครบทุกกลุ่มนะเงินพิเศษเนี่ยยังไม่ได้ครบทุกกลุ่มไปดูกลุ่มอื่น เงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับ17กันยายนนี่ เขาจะโอน800บาทให้ผู้เกิดพศ2496 2497 2498 2499 2500 2501 2501 2502อันนี้จะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐหรือสิทธิ์บัตรคนจนนะครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักคนละ800นะครับ17กันยายน โอนในกลุ่มผู้เกิดพศ ตามที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับ รอรับเงินนะครับ18กันยายนครับโอน800บาทผู้เกิดพศ2503 2504 2505 2506 2507และ2508เฉพาะผู้เกิดมกรานะครับได้800บาทโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักอันนี้เป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับ ย้ำผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับจึงจะได้อ้าว18กันยายนโอน800ในกลุ่มที่กล่าวมาทีนี้18กันยายนวันเดียวกันเขายังโอนให้กลุ่มผู้ที่ เกิดที่หลังนี้อีกครับได้น้อยกว่านี้ โดย18กันยายนโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย กลุ่มผู้เกิดกุมภาพันธ์08ได้700เกิดมีนาคม08ได้600เกิดเมษายน08ได้500เกิดพฤษภาคม08ได้400เกิดมิถุนายน08ได้300เกิดกรกฎาคม08ได้200เกิดสิงหาคม08ได้100ก็รอรับการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลัก18กันยายน68นะครับย้ำได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จากที่อธิบายไปในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ90ปีขึ้นไปและเป็นผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นกลุ่มที่ได้สูงสุด 1,800 บาทในเดือนกันยายน 2568 ครับสวัสดีครับ